เปลี่ยน
ขึ้นมาได้แล้วชัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เห็นพี่ไก่อะครับไม่เห็น
ค่อยๆค่อยๆ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลโซเชียลโซเชียล
สวัสดีจ้ะ
Socialcam วันนี้เราก็มาถึงดอย
ปุยค่ะ
มาในชุดประชาชาติเดี๋ยวก่อนขึ้นวันนี้ก็ให้เช่าชุดด้วยนะจัดเต็มนี้เท่าไหร่รู้ไหม ห้าสิบบาทห้าสิบบาท ทุกร้าน มีผู้หญิงผู้ชายด้วยให้ดูนี่
นี่
มาแบบคู่รักก็แต่งเป็นคู่รัก
ต่างชาติต่างชาติต่างชาติถ่ายถ่ายช่วยหน่อย
เออแต่งต่างชาติต่างชาติ เออนะคะนี่ก็มาเที่ยวดอยปุยกันแล้วก็มันมีพิพิธภัณฑ์อะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีแบบว่ามีดอกฝิ่นมาให้แบบ ดูฝิ่นอันนี้ก็เลยขึ้นมานะคะแล้วก็วันนี้ก็มาเที่ยวกันบนดอยบ้างนะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ
ถ่ายตรงไหนคะ
นี่เห็นไหมเขาก็มีชุด
มา
สวยงามตามท้องเรื่องของเราแต่ละคนไปว่าใครจะกากันกันแก้ว
อันนี้วิดีโออยู่เหรอคะ
วันนี้แมวจริงปะคะ เออเห็นไหมฮะเดี๋ยวพามาดูดอกฝิ่น หายไหมระวังไหมฮะ
ไม่ไม่วางก่อนแป๊บเดียว
นี่ก็เป็นกระเป๋าแมวนะฮะ แมววางเห็นไหมนี่เพื่อนร่วมสัญจร ทำไมไม่ถ่ายกับฝิ่นอ่ะ ไม่ไม่มีดอกฝิ่นอยู่นะ เออ
หนึ่งสอง
มาสวยมาชุดนี้คือชุดละห้าสิบผู้ชายก็ห้าสิบ ห้าสิบบาท
ใช่ไหมกดตัวนี้ใช่ปะ
กูไปก่อนแล้วกันช้าเลย เออแมวปลอมทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชม นี่จะพามาดูดอกฝิ่น ห้ามเด็ดฝิ่นโดยเด็ดขาดเด็ดเด็ดแล้วปรับ ห้าพัน บาทค่ะ แต่ถ้าดูดไม่เสียตังค่ะ เห็นไหมคะสวยงามตามท้องเรื่องดอกฝิ่นมีหลายสีนะ มีสีขาวด้วย อืม สุมาเตะใจคนที่นี่ใจกา
แม่นละกะ
อ่าทำอย่างกะ
ดูดฝิ่นกะ
ดูยังไงเจ้า จะช่วยดูด้วยว่ามึงห้าพันนะมึง <laughs> มาขึ้นมาเขาปลูกดอกฝิ่นให้ดูมีได้ แต่ที่สำคัญคือ ซากุระปลอมได้ข่าวว่า เพราะเพราะว่าเห็นก้านพลาสติกพันอยู่รวดพันนะครับเพื่อนสาวโซเชียล Socialcam
ปีนี้ไม่หนาวพอค่ะมันก็เลยไม่ออกค่ะ
เห็น จริงปะ อ๋อเหรอแอปเหรอ เดี๋ยวก่อนโป๊ะก่อนจับโป๊ะก่อนท่านผู้ชมคะ การทาบกิ่งคือการใช้ลวดนะคะ
อย่าฉีด
ฮะ การการทาบกิ่งคือการใช้ลวดเขียวมาพัน นี่ดอกนี้เราจะเห็นกันบ่อยนะสีอย่างนี้เนาะ
ใช
เอ่ อเราจะดู
มีหลายสีนะคะ
สีอะไรบ้างคะแนะนำสิคะท่าน
มีสีม่วงสีแดงสีขาวเท่านี้ค่ะมีเท่านี้จริงๆ <laughs> สามสีสามสี
วิถีชีวิตก็คือเขาดูดฝิ่นกันสมัยก่อนนะ
การผ่อนคลาย
ไหนเต้นเต้นที่ดาดอยให้ดูหน่อยอาลิซันลิปูลีเซลีปัญญา อ่ะไม่ได้ถือบ้างฉันจะได้ไหม
เอาเหรอ
อ่ามาเต้นนะคะกัน
เฮ้ยอย่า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 
บ้าไปแล้ว ไม่ เอาลาละค่ะลาไปก่อนเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเอาภาพมาฝากใหม่ไม่แต่ก็บรรยากาศสวยดีแต่ว่าก็ไม่ได้หนาวมากเนาะค่อน
ร้อน
ค่อนข้างร้อนเลยล่ะ ได้ข่าวว่าเสื้อหลายชั้น
จะถามว่าดีไหมไม่ใช่คนดีค่ะไม่ใช่คนดี
จะถามว่าดีไหม
ไม่ใช่คนดีค่ะ
เออ ไหนถอดกระโปรงดิ
นี่เน่ นี่เน่
อุ้ยอันนี้ของจริงนี่ของจริงเออ
เออนี่ของนี่ตั้ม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 
ชื่ออะไรคะ
เชื่อแล้วครับ
ชื่ออะไรครับกี่ขวบแล้วครับ กี่ขวบแล้วครับอายุเท่าไหร่
อายุเก้าครับ
นี่น้องเหรอ
ครับมีน้องครับแฟนครับเอ้ยไม่ใช่น้องน้อง
เออ เนี่ยเด็กได้น่ารักนะเห็นแล้วเออ ไป
มากันใหญ่เลย
อืม
ผักกาดจอเหรอคะนั่นนั่นนั่น
ไม่ใช่น้ำปูเล่
นั่นนั่นต้นอะไร กะหล่ำปีกะหล่ำป
เลี้ยงต้อยไว้เลี้ยงต้อยไว้ เลี้ยงีต้อยไว้เลี้ยงต้อยไว้
มาเดี๋ยว
<laughs> เอออยู่ที่นี่กะ อืม
ไม่ใช่ครับอ้าว
คนที่ไหนคนที่ไหน
ไม่ใช่ครับ
เออ กินอะไรอ่ะ
อยู่ข้างบนนู้น
กินอะไรอ่ะ <laughs> กินอะไรอ่ะ
ขนมปังโอวัลติน
ขนมปังกับนมเหรอใช่กะ
ใช่ ไปหมอ
อืม ไปมะ เออน่ารักเนาะ
อืม อ้าว
เนี่ย เนี่ยปูเร่สวยงามมากใหญ่ยักษ์เอาละค่ะเดี๋ยวลาไปด้วยภาพกับปูเร่นี่แหละเพราะว่าสวยงาม จ้า ค่ะไปแล้วนะคะ